สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม PUBG นะครับ ไปเลย เริ่มเลย ไป Let's go ไปกันต่อนะครับ ไปเลย อ่ะเริ่ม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  ไป Let's go เรามาเล่น PUBG ก่อน เรามาเล่น PUBG Mobile กันนะครับ ไปเลย ไปเลยนะครับ โอ้โห ไป Let's go Let's go Let's go อุ้ย แพลตินัมเหรอ
ไม่เอารองเท้าเองนั่นแหละไม่ต้องยุ่งของพ่อเลยไอ้อ้วน
ไปเลยเริ่มเกมเริ่มเกมนะครับ เริ่มเกมเลยเริ่มเกมแล้วนะครับ เอาหมวดไหนดี หมวดหิมะนี่ไหมครับทุกคน แต่ว่าหมวดหิมะไป เอา ไปแหละ ไปเลย อันนี้พ่อผมเองครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดู พ่อผมเองเป็นไง อันนี้ก็เพื่อนผม เพื่อนผมครับ อันนี้เพื่อนผม ฮัลโหลพี่น้องฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห ร้อนเลยเหรอพี่ ดับดับดับ ดีมดีม ซีพีดี ซีพีดี
เอาเริ่มเลย
เล่นนี่ไหม ได้ยินไหมอะ
กำ กำ
พี่มากับผมเลยเดี๋ยวนี้เลย
แกอยู่ไหน
มานี่พี่ร่อนลงไปก่อนผมอ่ะมานี่ดิ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ผมกำลังจะดิ่งตัว สุดคุ้มลึกนรก ในเวลานรกแหกด่านนรกละ
อ้าวชิบหาย
นรกแหกด่านเรียกพี่นะ อ่า กี่โกง เฮียคุยหน่อยกี่โกง กี่โกงกี่โกง
ยัง
ผมอยากได้มีดสี่เป็นปืนเคาะ มีอีกสวยพวกนี้
เดี๋ยวถึงบ้านแล้วไป
นรกแหกแหกด่านเรียกพี่ว่ะ
ตัวอะไรมานะตัวอะไรมาแล้วตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
สบายดีบ่พี่สบายดีบ่
อยู่นี่มี MK
MK เหรอ อะไรพี่
มีสไนด์ด้วย อ้าว
ปล่อยไปพี่ปล่อยไป เดี๋ยวยากูเจอหน้าไอ้บ้านั่นก่อนแป๊บนึง ยิงกูแล้วหนีเมื่อกี้มีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้ยิงกูแล้วหนี
ไปเลยครับ ไปเลยไปเลย
แม่งตามโคตรตามไล่พี่ตาม
ใครเอาคูณหกไหม
ฮะคุณโอกเหรอเก็บมาดิ
ได้สามตัวเลย
ผมสนเยอะพี่สาว นี่ไงพี่สาวมันยิงกันอยู่เนี่ยพี่
ใช่ จะแรงไดมอนด์ให้ได้ ใช่
ด้วยนะ
เฮ้ย เด็กหลับจริงเว้ย
น้องอยู่ไหนอ่ะ
ใครเด็กหลับจีจะยกมือขึ้น
น้องอยู่นี่พี่น้องอยู่นี่น้องอยู่ในไอ้โกดังน้องอยู่ในโกดังอ่ะพี่มาดิ
ไหนไหนไหนรีบ
โกดังไหน อ๋อ
นี่น้องพวกวิ่งออกมาจากโกดังเลยพี่
เข้าวงก่อน
โอ้ยมีตีนอ่ะมีตีนอ่ะ
ใช่เหรอพี่สาว เดี๋ยวน้องเอาไปช่วยละ
ใช่ใช่
เดี๋ยวน้องกลับไปช่วยพี่
ไม่เป็นไร
เจอแล้วพี่สาวมันเพิ่งวิ่งตามพี่เข้าไป
บน
พี่ล่อมันไว้ก่อนพี่ล่อมันไว้ก่อนเดี๋ยวผมจัดการเอง
ยังไม่ทำ
เนี่ยเก็บอะไรตั้งหนากระเป๋าเต็มเลย
ไหนพี่สาวมันอยู่ไหนอะ
ข้างบนอ่ะ
มันขึ้นชั้นบนไวจังวะ แน่
ยังเลย
โดนกูล่อ
เพิ่งแพลตินัมเนี่ย
ไม่ได้คุยกับนี่นะ
ยังไม่เจอคน
แบบเดียว
โอ้ยืนจ้องพี่เป็นนรกแหกด่านเลย
เอามาก่อน
เข้าไปเรา
มันบินมาไงวะ
ไม่ใช่
ผมว่า
ไม่ใช่หนี มันเจ็บไหม เจ็บ แต่ไม่เป็นไรเรื่องยาหนูตัวอะไร
ไม่ผม
มาขอหน่อย
มานะถ้าหนูลงไปตรงนั้นอะ
ไหนอะ
ไปเลยครับทุกคน
ได้ลงมาด้วยยาได้
ไอ้ปืนตะไนอะอยู่ไหนอะพี่สาวปืนตะไนผมอยู่ไหนอะ
แล้วหนูลงเมื่อไหร่ ยา
แม่เก็บมา
เออสุดยอดพี่ไป จังแม่งตะไนก็บอกกันเดียว
ได้เรียนด้วยอ่ะ
ผมเก็บตังค์เอง
มาฉีดยาอีกข้างหนึ่ง
อุ๊ย
มาเร็วพี่สาวมาเร็ว
เดี๋ยวมาให้
ไม่มีนะ
เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดูอ่ะรีบๆหน่อยพี่สาวรีบๆหน่อยดิ
ต้อง
มันนะ
ไปตึกนี้
ว้าวอ่ะ หนูฉีดยาแล้ว
กล้าเล่นอยู่ กล้าจะขึ้นไดมอนด์แล้ว
ผมจะลิงมาเลยพี่สาววงมาละ
เฮ้ย
กล้าอันรออยู่
ฮะ
อันรอกล้า
เอาก็เข้าเกมแล้ว
มีน้องอยู่นะ
ชิบหายพี่สาวเลสโซนมันเดือด
ก็เล่นเกมอยู่
กล้ามันเข้าเกมแล้ว
กำลัง
เดียว
กระโดดลงมาเลยกดกระโดดเลยกดกระโดดลงมา
อารีนา
กดลงเลยกดลงเลย
อ๋อ
ขึ้นมา
ไม่เจ็บเลย
เลสโซนมาแล้วพี่
ได้เลยได้เลย
โอ๊ ยไม่อยากไม่ได้ฉีด เดี๋ยวอยากพี่แบบนั้นพี่ฉีดนะพี่ฉีดนะ หนูดื้อขนาดนั้นพี่ฉีดนะ
โอ้โห
เอามานี่มานี่เดี๋ยวพี่แถมนี้ด้วย
สครับไปเลยครับอุ๊ย
โอ้โห
เสร็จแล้วว่าเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ให้แล้วเนี่ยจิ๊บจิ๊บเอาไหม
เปิดถอยนั่นดิพี่เปิดถอยเลย
มาใส่แขน
เอากาว่า
ไม่ใส่แขน
อยู่
ข้างไหนหนูเจ็บ
เราอยู่ตรง
ผมจะไปเปิดถอยใต้น้ำอ่ะพี่
ไม่ใช่ข้างนี้ไม่ใช่เหรอ
แตกหนึ่ง
อันนี้หนูเจ็บมา ข้างไหน
แต่ใต้น้ำมีคนมาเปิดแล้วว่ะ แต่มันขึ้นไม่ได้อะ
เดี๋ยวมานี่มาใส่เร็ว
ใจเย็นไว้นะพี่สาว
มีด้วย ใช่เหรอ
ใส่ก่อน
มีคนบเนีย
เฮ้ยเจอนะฉีดยา
อุ๊ยคนยิงกันน่าอยู่
ฉีดยาต้องหนูไปใส่ มาฉีดยาเลย มาใส่อย่างนี้
มานี่ดิพี่สาว
เฮ้ย
มันอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งเมืองนู้น เออ
ใส่แล้วหนูห้ามเอาออกนะ เพราะว่า
อืม เยอะว่ะ
ไปรับสมบัติ
พี่
อันเนี้ยเจอละ
ห้ามถอด
เป็นอะไรมาหนักหนาเนี่ย
ถอดเมื่อไหร่โดน ห้ามถอดเมื่อไหร่โดน
เฮ้ย ยิงไม่โดนได้ยังไงวะ
อ้าวบักซะแล้ว ไม่ได้ อันนี้ขุดไม่ได้บัก
ปลาร้า
เดี๋ยวมานี่มา
ก้นได้ปลาร้าแต่กูไม่ได้ขี้เกียจ
ถอนให้
กูน่าตายโอ้
ไม่ได้ใส่เหรอ
เออนี่กูไม่ได้เออตายโอ้บักที่ปลาร้า
เฮ้ยเจอคนขี่ปลากระเบน
ได้ใบเก๋แน่กูบอกคำเดียวว่าไม่นุก
นั่นคน
เออพี่
อุ้ยเจอ MK อ่ะเดี๋ยว
คนเยอะว่ะ
ไปเลย
เงินดี กูก็กันเน่นอยู่ดีตอนนี้
โอ้ย
พี่รีบเลย เอากันเน่นเนี่ยบอกไงได้หยุดปิดวัน
ยิงกันเลย
เฮ้ยนั่นมีคนเหรอพี่
คนเยอะว่ะ
หนูห้ามรู้หนูนั่งอยู่ตรงนี้ หนูนี้ห้ามเหรอ
มีคนอ่ะมีคนวิ่ง
ว่าห้ามใส่ไม่ใส่
กินละ
บ้านสีอะไร หลังคาแดงเหรอ
พี่ใส่เอง
ไปไหนของมันแล้ววะ
อะไรเลย ทำไมก่อน
ว้าย
ทำไมก่อน ทำไมก่อนอะไร
มานี่ดิพี่อยู่ไหนอะ
ก่อน ไม่ให้หรอก
อ้าวดิว
พี่สองก็วงก่อนดีกว่าพี่พี่สาวก็วงก่อนพี่
Your teammates can still recall you. I'm recalling a teammate.
โดนยิงในนั่นแหละ ไอ้ที่มันยิงอยู่
Thanks.
หลังหลังหลัง
อืม
มันสู้ได้ป่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่พี่สาว เอ้ยเอ้ยสองสองสองพี่สาวสองตัวพี่ ยิงเลยวะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงสองตัวยิงดิ
เราเล่น
จัดพี่สาวเล่นดีมาก ดีแล้วพี่ดีแล้ว พี่เพิ่งหัดยิงคน
พี่จะไม่ให้เล่นบอล
ยังไม่เป็นแบบคนนะ
ห้ามเล่นบอล ห้ามหยิบบอล
ใช่คนมันยิงกันอยู่อ่ะคนมันยิงบอทกันหมดแล้วอ่ะมันเลยเหลือเฉพาะคนกับคน บางทีบอทก็ยิงคนตาย
แพ้เลย
เดี๋ยวพี่ให้เล่นบอลมานี่ก่อน เอ้ยไม่ใหญ่ใหญ่
กะ
ไม่ใหญ่ใหญ่
กล้ามันไปเล่น
กล้ามันไปเล่นอ่ะ
อ้าวเบอันอยู่ไหน แต่เบอันเข้าเกมไปแล้ว
ใหญ่
ซิว พอพอพอ
เฮ้ยออมจะเลิกงานแล้วเนี่ย
โอ้โห
น้าเอ็นทำงานเสร็จแล้ว น้าเอ็นทำงานบ้านเสร็จแล้ว มา
ระวัง ระวังนะครับ เสียงหน่อยเสียงมีเสียงหน่อย
นี่ นี่อันนี้ เออแบบนั้นแหละ พี่เนยน่ะพี่หน้าแล้ว พี่หน้าหลายเอาแล้วไง เนี่ยไม่งั้น อันนั้น ไม่งั้น ได้แล้วจังแล้วอ่ะก็พี่หนูก็นั่งแบบนี้แล้ว หนูโตแล้ว อย่าตีนะ มาแบบ หนูหน้าดีๆได้ไหม เนี่ยแบบนี้หน้าเป็นไหมเนี่ย เออแบบนั้น
ฮัลโหลบ๊ายบาย
ก็เอียตัว
อี
อยากลอง
มาเยอะมานี่
ดังจริง ดังอันนี้จริง
อืม
เฮ้ย ใครอะ
อะไรวะ
เฮ้ยมีปืน มีลูกซอง
อ๋อฟูฟู อันนั้นสายเซอร์ อันนั้นเด็กศิลป์ อันนี้เป็นเด็กออฟฟิศแล้ว
เฮ้ยเต้เหรอเต้มา
กูไม่เล่นแล้ว100 นัดแม่งไม่มีประโยชน์
มานี่ มานี่ เดี๋ยวหนูตัวอะไรมา เดี๋ยวเล่นของเล่นไหม
ได้M4
มาเล่นของเล่นมา มาเร็ว
เฮียขึ้นมาปุ๊บได้ปืนที่ชอบเลยว่ะ
มาเปิดร้านของเล่นกันเล่นของเล่นเหรอ
เดี๋ยวกูสอน
อยากได้ผมสีแดง
อยากได้ผมสีแดง
มึงเข้าไปตรงคลังใช่ไหมตรงกระเป๋ามึงอะแล้วมัน
เออ
ก็จะมีเสื้อมีหมวกอะไรใช่ไหม
เออ
มันอยู่ข้างล่างสุดอะที่เป็นรูปคนอะเป็นหน้าคนอะ
เออ
กูอยากได้เสื้อไอ เก็บเสียงอะ เออแค่นั้นแหละ
ไม่ไปไปเลย
โอเค
เอ้ยมึงฟาร์มกันเสร็จจังวะ
เฮ้ยเจอคนพ่อ ชนแล้ว
เออดีดี
อื้อหือชุดดีซะด้วย
มันจะมีให้เปลี่ยน
กล้าตามพ่อ
ไปตามพ่อ
เราจะไปล่าคนกัน
โอ้หนูเล่นไม่เป็นอ่ะ อันเดียวอันเดียวอันเดียวไม่เอาหลายอัน
มึงต้องไปเมืองใหญ่เว้ย
ไม่เอาหลายอัน
วาย
เป็นเนี่ยเขาให้เล่นแบบนี้ดู ไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาทั้งหมด
เออแล้วคนปกติมาลงตรงนี้นะมันไปไหนหมดวะ
เล่นอันอื่น
กิจกรรมมันไม่มีแล้ว
กิจกรรมมันไม่มีแล้วเหรอวะ
มีกูกลัวออก กูเบื่อไอ้ ปลากระเบนเนี่ยมึงเข้าใจปะ
ไม่มึงก็หาปลากระเบน
ไอ้เดิมๆซ้ำๆเดิมๆเห็นไหมเนี่ยไม่มีใครทำอะไรมึงได้
ไม่เล่นหนูเล่นไม่เป็น ถ้าเล่นก็เล่น โอ๊ย มาเล่น
อยากได้เก็บเสียง
มาเดี๋ยวพี่สอนเล่นเล่นไม่เป็น เล่นด้วย
เออนี่จะโคมมากดิ
อุ้ย
อะไรอะ
ก็ได้ปืนลูกซองแบบไอเนี่ย ตอนยิงแล้วมันเล็งเองอะ
กูยังไม่มีสโคปเลย
ไม่ต้องเอาหลายอันไงอันเดียว
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคน
ฝนตกที่ออมหนัก
นี่ก็ตก อ่าเมื่อแล้วมึงไม่ขับรถยนต์อ่ะไปรับ
เอ้า
เฮ้ยใครขับรถวะ อ๋อไม่ใช่
เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ออก้าอยู่นี่ ข้างหน้าข้างหน้าว่ามีคน scope ไปวิ่งเลย มีอะไร scope อันนี้ scope เฮ้ยทำไม scope หายากจังเลยวะ
เนี่ยมีร้านซื้ออยู่นะ
เจลิมบอกไอเดล
อะไรไปอ่ะ
ได้ยินเสียงระเบิดอะ เฮ้ยเจอคน
น่าจะตรง
อยู่ไหน
นี่อยู่นี่
ว่าแล้วตรงนั้นเลย
ก็โดนอย่างเงี้ย
Enemies ahead.
กูไปรับออมก่อนนะ
ยิงเลยเว้ย
ไงเว้ยหลังต้นไม้
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้
我嗅到了一丝危险的气息，大家小心！
Enemies ahead.
ยิงมันไปเยอะอยู่นะ
กูยิงมันไปเยอะอยู่นะ
เออเออ
Don't give up.
มันมีกี่ตัว
ตัวเดียว
เกมมันเข้าแล้วมันออกไม่ได้ จะได้ไม่เสียอารมณ์
Jangan lupa doa.
อะไรเนี่ย
มันออกเองถ้ามันปล่อยอย่างนั้นมันไม่ออก หมดเวลา1 นาที 10 วิ 9 วิ
ต้องเวลา
เห็นไหมเห็นไหมน้องเก่งไหม
เก่งมาก
โอ้โหอย่าบ้า อะไร
แล้วขายต้าอันนี้ไว้เนี่ย
มันไปเรื่อยๆเลย แล้วหลอกอีก